โรคเหล่านี้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรมา โรคโควิดใช่ไหม
โควิดค่ะ
โอ้โห
โควิด
จะเป็นวัวหรือว่าเป็นควายเขามันก็แหลม นี่เคยโดนควายเนี่ยมัน ไล่เหมือนกันนะ เดินมากลางท้องนาเนี่ยเห็นเรื่องเหลืองนี่แม่ ถอดจีวรได้ก็
แนบเลย
ทิ้งสิหัวมันเลยว่ะที่มาใกล้อ่ะ พอวิ่งผ่านไป มึงหยุดทำไมล่ะนั่นผ้าเหลืองกูนะว่าท่าน หยุดเลยมัน โรคโควิด
อันนี้อันนี้อย่าลืมนะโรคโควิดนะ
เดี๋ยวก็ว่าโรคไข้หวัดนก โรคไข้หวัดหนู สารพัดโรคที่มันจะตั้งขึ้น ที่มันจะสมมุติขึ้น โรคเหล่านี้มันมีอยู่แล้วในโลก มันทำไมถึงไม่ดูว่า โรคที่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยมันทำไมถึงไม่ดู จะรักมาสารักษาโรคข้างนอกแค่นี้เหรอ ทำไมไม่รักษาโรคข้างในให้มันพ้นออกไป ก็มันป่วยทุกวันก็ป่วยกลับกลับเกิดเกิดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทุกสิ่งอย่างมันก็เกิดขึ้นมามันก็ดับของมันอยู่เรื่อยๆเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้เหมือนกับลมหายใจเข้าแล้วมันออกมันก็ดับ หายใจเข้ามันก็เกิด แต่ไอ้ที่มันเกิดมานี่กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่การอะไรที่ได้มาเป็นมนุษย์เนี่ย ยังจะมาเจ็บมาป่วยเป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ภพกี่ชาติแล้วเราก็ยังไม่รู้อีก มาจากภพไหนก็ไม่รู้ตายแล้วจะไปภพไหนก็ยังไม่รู้อีกรู้แต่ว่าเป็นมนุษย์เราก็จะตาย ทำไมไม่ดูโลกอันนี้ ถ้าจะรักษาโรคต้องมารักษาโรคนี้โรคทุกอย่างดับหมด เข้าใจไหมโรคเนี่ย มันเป็นแต่เพียงว่าโรคเหล่านี้มันเป็นธุรกิจอันหนึ่ง ที่เขาตั้งขึ้นเดี๋ยวก็มะเร็งรักษายากมาก โรคหัวใจวายมันช็อต
น่ารักทุกโลกเลย
แล้วก็โรคเอดส์ รักษายากมากโรคเหล่านี้แรงมากแล้วนี่เชื้อมันรุนแรง ติดแล้วตายกันวันละเท่านั้นเท่านี้ วันหนึ่งคนเกิดมากน้อยเท่าไหร่ ในโลกวันนี้ แล้วคนตาย มากหรือน้อยเท่าไหร่ในโลกวันนี้ สรรพสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ล่ะตายมากน้อยเท่าไหร่แต่ละวัน เกิดมากน้อยเท่าไหร่เราเห็นไหม มันก็มีของมันอยู่อย่างนี้มันมีของมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้เรื่องโลกเข้าใจไหมลูก เราอย่าไปฟังมงคลตื่นข่าวมากนะ ฟังหูไว้หู ทุเรียนปีนี้ มันเกิดโรคไวรัสอันนี้ ราคามันจะตก แล้วก็ ปากต่อปากที่นี่ เขาเรียกว่ากากาเนี่ย เมื่อเวลามันจะร้องมันก็เช็ดศพของมันเนี่ยเอาปากของมันชะงอยปากเช็ด โอ้ยปลาเซ็ตปลาปลาปลาเซ็ตไอ้กาเซ็ตศพว่าแต่เนี่ยผู้ว่าเพี้ยนต่อไปก็ปลาเจ็ดศพว่าแต่กาเจ็ดศพว่าแต่ กามีปากทั้งเจ็ดปาก ปแปลไปสั่นอีกบาทนะ
อืม
ที่แท้มันมีปากเดียวนั่นน่ะ มันเอาชะงอยปากของมันน่ะเช็ดตามขนของมันชำระความสะอาดล้างความสะอาดปากของมันเท่านั้น ว่าเช็ดตัวนั้นกลายเป็นเจ็ดไปซะอย่างเนี้ย อันนี้มันก็ลักษณะเดียวกันนั่นแหละลูก เข้าใจนะ
ครับผม
เรียกพากันเอาอะไรปิดจมูกไม่อยากจะหายใจมันจะตายกันหมด
เฮ้ยผมอยู่คนเดียวเว้ย
นั่นเห็นไหมนั่นน่ะ
เอายังยังอีก
โอ้โห มันหาผ้าว่าปิดจมูก หายใจก็ไม่สะดวก มองดูแล้วก็โอ้ย คนเลย เขาว่ามนุษย์นี่ แต่ว่าสัตว์ใจสูง เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมด ทำไม ไม่เชื่อองค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละบางทีก็ถึงได้ไปพูด มีคนมาถาม ทราบข่าวว่าหลวงปู่ป่วยป่วยเป็นอะไรโอ้ยโรคหัวใจเดาะคิดถึงหมอสาวๆ พูดให้มันจบไปซะวะ ให้มันสุดไปเลยวะ พระก็หัวใจดอกไปเดี๋ยวเหมือนกูบ่ทันตายก็ยังวะ <laughs> กูได้งามกูก็หูตัวกูได้บ่งามกูก็หูเด้วะ แต่กูบ่ได้เอางามผิวกายเด้กูเอางามใจเด้กูบ่ได้งามกายพวกสูเด้วะกูคนละงามเด้วะ <laughs> บางคนใบหน้าว่างามใจละงามไหม ใครจะมองเห็นล่ะ มันสำคัญอยู่โน่น บางคนใบหน้าขี้เล หน้าแป้วหน้าบาก แต่ใจของเขาล่ะ งามมาก มีอะไรเป็นหลักฐานพอจะเทียบให้ฟัง ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไปโปรดจันทานที่ห้า อันเป็นวรรณะที่ห้าของเมืองแขก พระราชามหากษัตริย์แม้แต่ข้าบดีมีแต่แก้วแหวนเงินทองมากมายกายกองแต่เวลาไปโปรดไปโปรดพวกวรรณะที่ห้า ที่นอนตายอยู่ข้างถนนเหมือนกับหมา ที่เขาทิ้งแล้ว ยังสามารถเอาสรรพสัตว์พวกนั้นมนุษย์พวกนั้นน่ะ ยังต่ำก็ไปสวรรค์ได้ ไปเป็นเทพเจ้าได้ หรือปฏิบัติตามก็เข้าถึง พรหมโลก เหนือพรหมโลกไปก็เข้าสู่นิพพานได้เห็นไหม แต่มันก็ยังไม่หมด มันก็ยังมีอยู่นะพระเจ้ามาขนแต่ละพระองค์เนี่ยขนเข้าสู่ นิพพานมากเท่าไหร่ก็ยังไม่หมด มนุษย์มันแออัดมันไม่ใช่แออัดตั้งแต่โลกมนุษย์นรกก็ยิ่งแออัด ข้าวสารอยู่ในกระสอบว่าแออัดติดกันอยู่ วิญญาณมากกว่านั้นอีก ที่แออัดกันอยู่แต่ไม่เห็นกัน ไม่ใช่แต่นรกถ้าหาก อยู่สวรรค์อีกล่ะ พวกนางฟ้าเต้นรำอยู่ในกีบบัวกีบเดียวที่บานออกดูสิกีบบัวกีบเดียวเป็นแสนๆน่ะเป็นหมื่นๆเป็นแสนน่ะเต้นรำกันอยู่ได้ จิตวิญญาณ มันไม่ใช่ตั้งลานเต้นเสมอไหร่ กีบบัวกีบเดียวเป็นหมื่นเป็นแสนก็อยู่กันยังไง เนี่ยพูดอีกมากขึ้นมาอีกแล้วก็เพราะโลกอันนี้แหละ
สองแถมนะ <laughs>
ถือว่าแถมผม